สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะสอนในเรื่องสัตว์เหมือนเดิมอ่าส่วนวันนี้มีตัวอะไรมาสอนไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกที่เหล่าซือจะสอนวันนี้นะคะ คือปลาหมึกอ่าเด็กๆรู้จักปลาหมึกใช่ไหมคะ ปลาหมึกอาศัยอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ เด็กๆอ่าพูดตามเหล่าซือนะคะโหยหยีโหยหยีโหยหยีปลาหมึกคำว่าหยีออกเสียงคล้ายๆเหมือนกับปลาเลยนะคะปลาแปลอ่านว่าหยีแต่ว่าปลาหมึกนั้นคือโหยหยี โหยหยี ตัวต่อไปคือจระเข้อ่าจระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่บนบกก็ได้หรืออยู่ในน้ำก็ได้อ่าเด็กๆออกเสียงตามเราซื่อ เออหยี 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 จระเข้อ่ามีคำว่าหยีอีกแล้วหยีคำเดียวแปลว่าปลาโหยหยี ปลาหมึกส่วนเออหยีจระเข้ ต่อไปตัวสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะสอนนะคะ มันคือเต่านั่นเองอ่าเต่าภาษาจีนพูดตามเราซื้อนะคะอูกุย อูกุย อูกุยแปลว่าเต่าเต่าก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งอยู่ในน้ำก็ได้หรืออยู่บนบกก็ได้เหมือนกันนะคะต่อไปเดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันตั้งแต่คำว่าโกสุนัขกันเลย โก เมา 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 ยา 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 จี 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 ต้าเสี่ยง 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 เหนียว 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 จู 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 หยี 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 熊猫熊猫熊猫老虎老虎老虎熊熊熊เซีย เซีย เซีย 兔子兔子兔子螃蟹螃蟹螃蟹ชิงวา ชิงวา ชิงวา โหจื่อ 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 หนิว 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 狮子狮子狮子หมา หมา หมา ปั้นหมา ปั้นหมา ฉางจิงลู่ ฉางจิงลู่ เหอหมา เหอหมา ซีเหนียว ซีเหนียว 水牛水牛หยาง หยาง เหมียนหยาง เหมียนหยาง โยหยี โยหยี เอ้อหยี เอ้อหยี อูกุย อูกุย ต่อไปให้เด็กๆเปิดเล่มสีส้มนะคะ โดยเปิดไปที่หน้าคุณพ่อเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครเปิดเจอแล้วนะคะ ไปอ่านกับเราซื้อเลย ป้าปะ คุณพ่อ มาหมะ คุณแม่ เกอเกอะ พี่ชาย ตี้ติ น้องชาย เจียเจีย พี่สาว เม่ยเม่ย น้องสาว เย่เย่ คุณปู่ หน่ายนาย คุณย่า ต่อไปเป็นเรื่องสีนะคะ หงเซ่อ สีแดง หวางเซ่อ สีเหลือง หลานเซ่อ สีน้ำเงิน ลุยเซ่อ สีเขียว ป่ายเซ่อ สีขาว เฮยเซ่อ สีดำ ต่อไปเป็นเรื่องสัตว์นะคะ โก สุนัข เมา แมว ยา เป็ด หยี ปลา ทู่ กระต่าย หนิว วัว หมา ม้า หมี่ ข้าว เมี่ยน บะหมี่ วันนี้เราซื้อจะสอนเด็กๆคำว่าเมี่ยนนะคะ พูดตามเราซื้ออีกครั้งหนึ่งเมี่ยน เมี่ยน หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าเมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียวบะหมี่อ่ะวันนี้เราไปดูคำว่าเมี่ยนว่ามีทั้งหมดกี่ขีด คำว่าเมี่ยนนะคะ มีทั้งหมดเก้าขีดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูขีดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เมี่ยนแปลว่าบะหมี่นะคะ เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดกัน ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ หน้าที่ยี่สิบหกอ่าเขาบอกว่าลองทายดูซิว่าเขาคนนี้กำลังทานอะไร เขาถือตะเกียบไว้ด้วย สิ่งตรงนี้หายไปนักเรียนว่าเขาทานอะไรให้วงกลม เขาทานข้าวใช่ไหมคะ กับไข่ดาวใช่ไหม เด็กๆว่าเขาใช้ตะเกียบเนี่ยเขาทานอะไรทานข้าวหรือเปล่า ถ้าทานข้าวก็วงกลม ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องวงต่อไป บะหมี่ เขาใช้ตะเกียบทานบะหมี่ใช่ไหม ถ้าใช่นักเรียนก็วงกลม เขาใช้ตะเกียบทานเค้กหรือเปล่า อ่าถ้าใช่ก็วงกลม ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องวง เลือกมาหนึ่งอย่างนะคะ มีหนึ่งอย่างที่เขาทาน จากนั้นให้นักเรียนระบายสีสิ่งที่วงกลมกับ ภาพผู้ชายคนนี้ อ่าแล้วนักเรียนก็เขียนตามรอยคำว่าเมี่ยนบะหมี่ สี่ตัว แล้วก็เขียนด้วยตัวเองทั้งหมดห้าช่องนะคะ ทำงานให้เรียบร้อยแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆใจเจียน บ๊ายบาย